สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราก็จะวาดโปเกมอนอยู่นะครับ คือตัวชื่อพจจามะนะครับ เป็นเพนกวิน อันดับแรกเราก็จะวาดหัวเป็น วงกลมหรือวงรีก็ได้นะครับ เอาเป็นใหญ่ๆเลย เพราะมันหัวใหญ่มาก ไม่ต้องกลัวว่าไม่กลมนะครับ ต่อไปก็เป็นปาก เบี้ยว ปากเบี้ยวนะครับ ปรับแต่งนิดนึง หลังจากวาดหัวเบี้ยวแล้วยังวาดปากเบี้ยวอีก ต่อไปก็ลายที่หน้านะครับ เป็นลายหน้าของเพนกวิน อันนี้จะขึ้นไปตรงๆหน่อยนะครับ แล้วอันนี้ก็จะโค้งเยอะๆ นี่ครับ แล้วก็ตา ตาลักษณะจะเป็นวงรีนะครับ ตาอีกข้างหนึ่งเอาให้ ขนาดใกล้เคียงกันนะครับ เทคนิคง่ายๆเลย คือถ้าถนัดมือซ้ายก็วาดด้านนี้ก่อน ถ้าถนัดมือขวาก็วาดด้านนี้ก่อน เราจะได้มองเห็นนะครับ ว่าตาของเราอีกข้างหนึ่งขนาดไหน พจจามะ พจจามะ ต่อมาก็เป็น เหมือนปกเสื้อนะครับ แล้วก็เป็นตัว ทำเป็นท่าเดินดีกว่า ท่าเดินก็ขาข้างนี้จะอยู่ต่ำกว่านะครับ แล้วข้างนี้ก็จะยกขึ้นสูงหน่อย เราก็จะวาดขาไปเลยนะครับ เป็นวงรี มีขีด3ขีด ตอนนี้ก็เป็นขา อีกข้างหนึ่ง เป็นวงรี มีขีด2ขีดสิ ไม่ใช่3ขีด แล้วก็ ปีกนะครับ มียกมือทักทายด้วย จริงๆมันจะมีหางนะครับ แต่ว่ามีหางโผล่มาให้เห็นด้วยนิดนึงดีกว่า นะครับ พจจามะ ลืมลายที่หัว พจจามะจากโปเกมอนนะครับ มีลายกลมๆที่ท้องแก้เขินด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะตัวโล่งๆ จบแล้วนะครับ พจจามะ เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นรูปอะไรเรามาดูกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ